กระผมนายสมเกียรติราศีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสว่างมรรคา ในฐานะประธานจัดการแข่งขันกีฬากลุ่มโรงเรียนตำบล ดอนหัน ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬากลุ่มโรงเรียนครั้งนี้ กีฬากลุ่มโรงเรียนดอนหันเป็นกีฬาที่จัดเป็นประเพณีทุกปีการศึกษา ปีการศึกษาละหนึ่งครั้ง โดยโรงเรียนแต่ละโรงภายในตำบลดอนหันผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพ วัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขัน 1. เพื่อเสริมสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้ครบกระบวนการของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 2. เพื่อฝึกและส่งเสริมให้นักเรียนมีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย 3. เพื่อ การมีส่วนร่วมระหว่างโรงเรียนและชุมชนในตำบลดอนหัน การจัดการแข่งขันในครั้งนี้มีโรงเรียนภายในกลุ่มส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน7โรงเรียน 1 โรงเรียนบ้านหนองย่าแพรกท่าแร่ 2 โรงเรียนบ้านดอนแดงดอนน้อยวิทยา 3 โรงเรียนบ้านดอนหันวิทยาสาร 4 โรงเรียนบ้านสว่างมรรคา 5 โรงเรียนบ้านนนตุ่มประชาบำรุง 6 โรงเรียนบ้านเหล่านกชุมวิทยาสรร และ 7 โรงเรียนบ้านโนนเขา รวมจำนวนนักเรียนและนักกีฬาทั้งสิ้น 690 คน คณะครู 70 คน การจัดการแข่งขันครั้งนี้มีการแข่งขันทั้งกรีฑาและกีฬา ในโอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณท่าน และผู้ที่ให้การสนับสนุนทุกท่านเป็นอย่างสูง และในโอกาสนี้นะครับได้เวลาอันเป็นเหมาะสมแล้วจึงขอกราบเรียนเชิญท่านประธานให้โอวาทพบปะนักกีฬาและเปิดการแข่งขันกีฬากลุ่มโรงเรียนตำบลดอนหัน ขอกราบเรียนเชิญครับผม